สวัสดีนะคะ วันนี้คุณแม่ไม่ไลฟ์สดนะคะ ทรงผมจริงๆอะค่ะ วันนี้กินอะไร หาอะไรกินนะ เลิกงาน ทรงผมจริงๆนะคะ อันนี้คุณแม่ตัดเองนะคะ แล้วก็จริงๆแล้ว เป็นคนที่ว่าผมหยิกธรรมชาติเนาะ กินนี่นี่เดี๋ยวจะแกะกิน ไม่ไม่ไม่เปิดสด เพราะว่าอย่างนี้สวยกว่า คือปกติเนี่ย เป็นคนสวยอยู่แล้ว แล้วก็ตัวจริงก็สวยมากๆ แล้วก็เซ็กซี่ แล้วก็แซ่บ <laughs> ปีเสือทองนี่ชุดของมามี่นะคะวันนี้ชุด แล้ว พี่เขาบอกว่า พี่เขาบอกว่านีน่าวันนี้จะไม่มีคอนเทนต์อะไรหรอ วันวาเลนไทน์คอนเทนต์อะไรไม่มีหรอ บอกไม่มีไม่รู้จะมีคอนเทนต์อะไร เพราะว่าไม่มีอะไรจะคุย <laughs> อันนี้มีสนับหูนะ ใส่มันสวยดี นี่ผมจริงค่ะ วันนี้ผมจริงนี่ไงเห็นหนังศีรษะ <laughs> ผมจริงก็จะดำๆแบบนี้นะคะลูก จะรวยหนูดกดำเป็นอย่างนี้เนาะ แม่ก็กินเค้ก กินเค้กกาแฟเนาะ เพราะว่าเราอัดแบบนี้เราก็จะได้เห็น เอ่อ ความคมชัด กินน้ำคอนเทนต์ไม่มี นี่คือให้เห็นผมจริงเนาะ ผมจริง ว่า ก็สวยนะ ผมจริงแม่ก็จะหยิกๆแบบนี้เนาะ ผมจริงอ่ะจะหยิกๆอย่างนี้แล้วก็จะดำๆแบบนี้ อันนี้เป็นตุ้มหูของตัว Dior Dior มันจะเป็นแฟชั่นที่เข้ากับคอลเลกชันวันนี้เราใส่ลายเสือเนาะ ก็อยากจะพูดอะไรวันวาเลนไทน์เป็นคอนเทนต์ไหม <laughs> ต้องร้องเพลงดีกว่านะ โปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันเหงาเกินไป <laughs> ต้องร้องเพลงนะโปรดส่งใครมารัก <laughs> อ่านี่ผมจริง ก็ปกติเวลาไลฟ์ก็วันนี้ตัดเอง ก็ก็ลักษณะลุคนี้ก็จะเปรี้ยวเซ็กซี่ไปอีกอย่างหนึ่ง จริงๆ คุณแม่เป็นคนผมดำนะ ดำแล้วก็หนาดกดำ อันนี้เลี้ยงใหม่ ก็ก็ตัดตัดตัดทิ้งไปอะค่ะ แล้วก็เลี้ยงใหม่นะคะ ที่ว่าชอบอัดกล้องอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรไหม มันได้ความคมชัดแล้วก็ได้ได้ได้ความสมจริง แต่ว่าถ้าเราเปิดสดปุ๊บเนี่ย ก็จะจะไม่ชัด แล้วก็มันจะขยายเป็นสิบเท่าเนาะเพราะจริงๆเราก็ไม่ใช่คนตัวใหญ่เราตัวเล็กๆตัวเล็กๆนะคะก็กินเค้กดีกว่า อยากกินเค้กกาแฟเลยสั่งเค้กกาแฟมานะเห็นไหมสวยนะคะ ผมจริงผมจริงค่ะ สวยค่ะ แล้วก็อย่างนี้ก็มีก็จะหยิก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 เนี่ย คืออันเนี้ย การดีไซน์ทรงผมเนี้ยคืออะไรอ่ะ ดีไซน์เองนะ เนี่ยผมจริง ผมจริงจะดะอย่างเงี้ย บางคนก็บอกเอ้ยแม่ทำไมใส่วิกหัวแม่ล้านบอกไม่ใช่ไม่ใช่ คืออันนี้แล้วให้เห็นเห็นความเป็นจริงของของเส้นผมหนังศีรษะนะ เป็นแบบนี้ค่ะ เส้นผมหนังศีรษะ เป็นคนที่ เป็นคนผมผมดำแล้วก็เส้นเล็ก แล้วก็จะมีลักษณะของหยิกหยิกถามว่าการหยิกตรงเนี้ย เราเราได้ได้ดัดให้มันหยิกแบบนี้ไหมไม่ไม่คุณแม่ไม่ได้ดัด คือหยิกเนี่ย คือเป็นเป็นกรรมพันธุ์ เพราะว่าคุณแม่เนี่ยผมหยิกอยู่แล้ว ก็เลย ก็เลยผมหยิกเป็นกรรมพันธุ์คุณพ่อคุณแม่เออคุณแม่นะหยิกอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่าสวยไหมไม่ก็ว่าสวยนะ เพราะว่า ธรรมชาติเขาสร้างให้เรามา ธรรมชาติอะค่ะเขาสร้างให้เรามาแบบ คือสวยจนตั้ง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 ตัวธรรมชาติเขาเขาสร้างมาให้เราสวยแบบนี้ <laughs> นะคะ มันก็เนี่ยค่ะ คือสวยโดยเราไม่ต้องไม่ต้องเสียเงิน ไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียวเพื่อไปทำศัลยกรรมนะคะ แล้วก็มีคนเขาก็ทักแม่มาหลายอย่างเกี่ยวกับร่างกายว่าเออคุณแม่ไปทำอะไรมาหรือเปล่า สวยขึ้นนะ ดูดีขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ย วันวาเลนไทน์มีคอนเทนต์อะไร ไม่ไม่มีก็อยากจะมอบความรักให้กับ ให้กับทุกคนค่ะ ให้กับทุกคน กับให้กับผู้ใหญ่ทุกคนเนี่ย แล้วก็ร้องเพลงว่า โปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันเหงาเกินไป <laughs> โอเคปะ ส่งมาเร็วๆหน่อยกำลังเหงาแล้วว่าวี่ขัดแฟน ตัวนี้เป็นแว่นของ Dior นะ ก็ชอบนะ ก็จะได้ อย่างเงี้ย สแนปมา สแนป สแนป ดีดาด ดีดาด ก็คือลายเสือ เสือดาวต่างๆ เนี่ย อันนี้ก็จะทำให้เราดู ดูเปรี้ยวนะ ดูเปรี้ยวดิ อ่ะ กินเค้กกันดีกว่า อีกสองวันหวยจะออกแล้ว ขอให้ อันนี้ผมจริงค่ะ ไม่ได้ใส่วิกค่ะ ไม่เปิดสดค่ะ ธรรมดาพอละ ผมจริง ลองดูซิเค้กอร่อยไหมเนี่ย มันเป็นเค้กไอ มาหาอะไรกินไง เพราะว่าเลิกงานเราจะต้องหาอะไรกิน แล้วก็ต้องไปซื้อน้ำ สวยไหมฮะ ผมจริงสวยไหมสวย เอา เนี่ยชอบความเป็น Dior ของเขาเนาะ เพราะว่าเขามีเพชรตรงกรอบเนี่ย แล้วเป็น เป็นกระจกแท้ด้วย มันทำให้เราดูแพง อืม มันทำให้เรา ทำให้เราดูแพง แล้วก็มีคนทักเกี่ยวกับรูปร่างแม่มาค่อนข้างเยอะนะ ทักมาเยอะมากอะ ส่วนใหญ่ที่เจอคำถามหนักๆ แรงๆ ก็ไม่อายค่ะ คุณแม่ขา <laughs> คำถามแรงๆสำหรับ เอ่อ คนทั่วไป คุณแม่ขา คุณแม่ทำศัลยกรรมหน้าอกมาเปล่าคะ <laughs> คำถามนี้เจอบ่อยมาก โอ้ย อิจฉาแม่คุณแม่จังเลยค่ะ ลูกอิจฉาคุณแม่จังเลยนะ คุณแม่ไปทำมาเหรอ ทำไมมันใหญ่ผิด ผิดคนอื่นจังเลย ใหญ่เกิน <laughs> บอกไม่ค่ะ ที่บ้านกรรมพันธุ์ค่ะ นะคะ คุณป้าก็ใหญ่ คุณแม่ก็ใหญ่ กรรมพันธุ์นะคะ ก็ธรรมชาติอะค่ะ ธรรมชาติก็ทำให้สวยค่ะ นะ ก็จะเป็นเซ็กซี่ เซ็ก เจนี้จะเป็นลุคใหม่ผ่าน ยูทูบ นะ ถ้าเห็นเซ็กซี่สตาร์แบบว่า คืออายุมากแล้วต้องบอกนะ ปีนี้ สามสิบเก้า ปี ใครจะไปแทงหวยล่ะ สามสิบเก้า ปี ก็เราอายุมากแล้ว เราอยากจะสวย เราอยากจะเซ็กซี่แล้วนะคะ เราไม่ต้องอายแล้วค่ะ มีของดีต้องโชว์ ก็ในวัย สามสิบเก้า ก็สวยได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเราดูแลตัวเองได้แบบเชฟนะ เชฟนะ เชฟแหละ เชฟมาก <laughs> หอมมากเลยอะ จะกินอันนึง เนี่ย กล้องสดมันให้ความสมจริง มันมันเหมือนจริงเห็นไหมเหมือนเหมือนมากเหมือนมากเหมือนมาก แต่ถ้าหาว่าแม่แม่ใส่วิกแม่หัวล้านเปล่าผมจริง เป็นอย่างนี้ค่ะ ผมจริง อันนี้เพิ่งสระมาเดี๋ยวอีกสักพักแห้งเขาก็จะจะฟูกว่านี้จะฟูกว่านี้จะหยิกหยิกจริงๆชอบให้ฟูชอบหยิกเพราะว่ามันทำให้เราดูเซ็กซี่และเปรี้ยว แต่พอแห้งปุ๊บผมก็จะหนาแล้วก็ฟูกว่านี้นี่เริ่มแห้งแล้ว พอแห้งปุ๊บมันก็จะหนาใช่ไหม วิธีการที่ที่เซ็ตผมนะอย่างนี้อ่ะใส่มูสอะค่ะ เราต้องใส่มูสให้เขาดูอย่างนี้ค่ะเวลาทำคุณแม่เก่งนะคุณแม่เป็นดีไซเนอร์แล้วก็เรียนมาเยอะเกี่ยวกับความงาม นะคะ เราต้องทำแบบนี้สมมุติว่าผมเราปีบใช่ไหมเราก็ขยำอย่างนี้ค่ะ ขยำดันขึ้นปีบนะคะให้เขาเป็นแบบว่า นี่ค่ะแต่งทรงผมแบบนี้ค่ะ จริงๆผมแบบเนี้ย คือบางคนอิจฉาแม่ว่าคุณแม่หาคุณแม่ดัดผมอันนี้เริ่มแห้งเลยมั้ยเริ่มแห้งแล้วเริ่มเริ่มสวยมาก คุณแม่คุณแม่ดัดผมมาเปล่าคะไม่ค่ะนี่นี่ผมผมหยิกแม่ธรรมชาติ แต่การหยิกของแม่เขาจะไม่ได้หยิกเป็นดอนแบบ โปเต้เล็กๆไม่ใช่แต่ว่า จะหยิกเป็นแบบว่า รอนใหญ่ๆแบบเนี้ยคือก็โอเคนะแม่ชอบนะ เวลาแม่จะใส่แม่ไปไหนใช่ไหมคะมันก็จะใส่มูสหน่อย มูสอะทำให้ผมมันอยู่ตัว เราใส่หวีบมูสปุ๊บปุ๊บเราก็ขยำนี้ค่ะเป็นดีไซเนอร์ค่ะ คุณแม่ได้ทุกอย่างอะค่ะมูสอย่างนี้ค่ะ แล้วผมเราก็จะเป็นยังไงอะคือมาฟังแล้วได้ความรู้ด้วยค่ะนี่สำหรับสาวที่ต้องการ เห็นไหมฮะ พอแม่ผมแห้งก็ เป็นการช่วยให้ลอนมันสปริงขึ้นนี่นะคะท่านี้ค่ะรูปมาอย่างนี้ค่ะ ทำเป็นยกขึ้นมาค่ะ ผมก็จะเป็นสปริงขึ้นมาคุณแม่ให้ความรู้ด้วยนะ คือมาดูคลิปแม่ได้ความรู้ด้วยนี่สำหรับคนที่ต้องการให้ผมเป็นสปริง นี่ค่ะผมเราเซตปุ๊บเราใส่มูสนะคะ แล้วก็ทำให้เป็นสปริงขึ้นมา แม่เป็นดีไซเนอร์ artist ทุกอย่างเพราะแม่เรียนมาหมดเกี่ยวกับความสวยความงาม นะ นะ แล้วก็ได้ละ จับ เนี่ยโอเคไหมเออเริ่ม เออเริ่มแบบว่า สปริงแบบ นะ เริ่มสวยเริ่มสวยเนี่ย เห็นไหม เออ เนี่ยเนี่ยผมเริ่มแห้ง พอผมเริ่มแห้งเนี่ยมันเขาก็จะแบบว่าเด้งเด้งขึ้นมาโดยนี่คือผมธรรมชาติ ก็โอเคนะคือยอมรับว่าผมตัวเองสวย ยกขึ้นมาแล้วก็จับโคนดันขึ้นมา แล้วใส่ ตัวที่ว่าเป็น ไม่ใช่สเปรย์นะ มันเป็นมูสสำหรับ ผมจับลอนที่ว่าสำหรับสาวผมหยิกอะ่ะ มันทำให้ ให้ความหยิกอะ่ะ มันสามารถอยู่ได้ทั้งวัน เราเรียกว่าเซ็ตผม ถ้าเป็นดีไซเนอร์ช่างผมเขาจะรู้ไงว่าเราเซ็ตผมสำหรับสาวผมหยิก อันนี้คือ คือได้เปรียบ นี่ไง ผมแม่สวยค่ะ ผมจริงค่ะ เป็น เป็น เป็นแบบว่า สีดำ ดำสลวยดกดำ ผมจริงค่ะ อัน อันนี้ผ่าน YouTube นี่ ทุกวันจะใส่วิกปลอมทุกวันอะ <laughs> อันนี้ผมจริงค่ะ สวยนะ อยากจะร้องเพลงยังเลยโปรดจงใครมารักแม่ที อยู่อย่างนี้มันเหงาเกินไป <laughs> แล้วก็อันนี้ชอบมากเลย มันเป็นจี้ของ Chanel แล้วเราก็จะใส่แบบว่าได้ได้ยาวนาน อันนี้เป็น นาฬิกาเนาะ ชอบมากเลย นาฬิกาตัวนี้ที่แม่เป็นดีไซเนอร์ใส่มานะ มันก็ สามารถใส่แบบ เป็นกำไลได้ด้วย เป็นแฟชั่นนะเนี่ยเห็นไหม ของอิตาลีเนี่ย นี่นี่สั่งมาจากอิตาลี no brand อันนี้ no brand ทั่วไป no brand ก็คือถ้าถ้าแม่คือแม่ชอบคอลเลคชันมันมันก็ไม่ได้จำเป็นแบรนด์เสมอไป no brand ก็ขอให้มันดูดี แต่ก็มีราคาค่ะ เพราะว่า อะไรเขาทำจากทองอ่ะ เห็นไหมหน้าปัดสวยนะของอิตาลี แว่นแว่นนี่เป็นของบาเลนซิก้า อันนี้ของแท้ค่ะ เพราะว่ามันมีเลข บาร์โค้ดอยู่ตรงนี้ค่ะ ของแท้ ถ้าของแท้มันจะมีเลขรหัส อันเนี้ย ตัวนี้ก็จะจะได้ความเฉี่ยวของเขา ถ่ายไปเยอะแล้วค่ะ ได้ความเฉี่ยว ก็คนไม่มีคู่ กินขนมดีกว่า คนไม่มีคนไม่มีคู่ก็เหงาอย่างเงี้ยแหละ ก็ต้องหาอะไรทำหาอะไรกิน ถ้าไลฟ์อ่ะ ไลฟ์ให้มันได้เงินดีกว่าในแม่ต้องพูดความจริงนะ ถ้าแม่จะไลฟ์อ่ะ แม่ไลฟ์อะไรก็ได้ เพราะแม่พูดเก่ง ไลฟ์อะไรให้มันได้เงินดีกว่า ดีกว่ามาไลฟ์แบบว่าเล่นๆน่ะ มันไม่มีประโยชน์ ไม่มีสาระ ไลฟ์อย่างเงี้ย ไลฟ์แล้วก็สอนคนเซ็ตผมแต่งหน้า อ่ะมันก็มีสาระผ่าน YouTube ใช่ไหมล่ะ คนก็ได้ความรู้ เพราะว่าความรู้ไม่เยอะ ถูกปะ เราต้องไลฟ์มีประโยชน์ อย่างทำ YouTube นี่ก็เอาเวลาที่เราเลิกงาน อย่างเราเลิกงานเรามากินขนม ไอเนี้ย มันของ Amazon Cafe อ่ะ แต่กินได้ทุกวี่ทุกวันแหละ กินหรูอยู่สบายอยู่เลย ที่ชอบกินนะมันเป็นเม็ดอะคาเดเมีย เนี่ยเม็ดอะคาเดเมียเขาก็แพงอยู่แล้ว อือหือ ทำเป็น เนื้อ ของเค้กเขานะมัน อะไรอีกแล้ว มันนุ่มมากอะต้องกินโชว์นะ บอกน้องคนขายของแม่ค้า <laughs> พนักงานบอกว่า กาแฟพักก่อนนะ เพราะพี่นีน่าแบบ กินกาแฟติดกันเกินไปพักก่อน ก็เลยเอาไอ้ มีความ มีความหอม <laughs> มีความหอมและนุ่ม อืม ไม่มีไม่มี ไม่มีคอนเทนต์อะไร อืม เดี๋ยวเข้าบ้านลูกสั่งซื้อน้ำ อืม ลูกสั่งซื้อน้ำ วันนี้วันนี้ไม่ได้ให้หวย แต่ว่าอวยพรวันวาเลนไทน์อยากจะบอกว่า ฉันรัก ฉันรักปตท.ประเทศไทย <laughs> นะ ไม่มีอะไรวันวาเลนไทน์ ฉันรักปตท.ประเทศไทย ฉันรักทุกคน ฉันรัก ฉันรักทุกคน <laughs> ฉันรักแฟนคลับทุกคน ฉันรักการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เสียงเขาเข้ามาหมด เสียงดัง อ่ะ ฉันรัก Google ประเทศไทย ฉันรัก Google ประเทศไทย <laughs> วันวาเลนไทน์ แต่ฉันไม่มีแฟน <laughs> หนึ่งน้ำยานะของคลีนนิ่งพื้นน้ำยาฆ่าเชื้อ ถ้าจะไลฟ์นะ ที่มันได้เงินอะไรขายของดีกว่ามั้งได้เงินได้อะไรเนาะไลฟ์แบบ ไม่ได้ตังค์ไม่ไลฟ์หรอก เนี่ยว่าจะขนขนจะบ้ามาไลฟ์อ่ะแบรนด์เนมมาตัวละร้อยของตัวเองอะนะ ว่างๆไงสนุกสนุก ร้อยร้อยร้อยอ่ะ บางทีมันเยอะมันเบื่อแล้วก็ ให้เขาปล่อยไปบ้าง อืม ทำเนี้ย ฮะ แล้วก็ มีอะไรอวยพรขอให้มีความสุขกับความรักค่ะ ทุกๆคน ขอให้สมหวังในความรัก ก็เดี๋ยวเจอหมอนีน่ามิติใหม่นะ ไลฟ์ขายเสื้อผ้าตัวเองตัวละร้อย หาเงินค่าขนม เอาว่างๆนะ ว่างๆเจอกันตัวละร้อยแบรนด์เนมนะของตัวเอง เยอะมาก นะคะ ถ้าแฟนๆจะช่วยอุดหนุนเข้ามาเลยค่ะ ตัวละร้อยแบรนด์เนมสวยๆแต่นั้นนะคะร้อยหนึ่ง ของคุณแม่เอง ของคุณแม่เองค่ะ ถ้าไม่ถือนะ มันเยอะจริง เสื้อผ้าเจ้าผ่อนเยอะ คืออยากจะเปลี่ยนใหม่ก็เลยว่าจะล้างตู้ เยอะมาก ร้อยหนึ่งสองร้อยแค่นั้นละพอละ แบรนด์เนมนะ ราคานี้เราหาไม่ได้ อะไรแบบนั้นแหละ อาจจะไลฟ์ผ่าน เฟซบุ๊ก ด้วย เอามาแบบว่า เออ พูดแล้วมันได้ตังค์ เพราะว่าขนาดเงิน เงินเก็บมันก็ต้องกินใช่ไหม เราก็ต้องหาเงินเพิ่มอ่ะ นี่เอาเงินเก็บมากินยันเรียบร้อยแล้ว ต้องหาเงินเพิ่ม เป็นคนขยันน่ะ อยู่เฉยไม่ได้หรอก พอละ สิบสองอันพอละ อืม เดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณสำหรับผู้ติดตามคุณแม่ทุกท่าน ค่ะ ขอลาไปก่อนกระเป๋าแม่สวยมาก I love you Valentine ขอมอบกระเป๋า Hermès ให้กับทุกคน <laughs> Hermès Birkin I love you สวัสดีค่ะ ขอให้ลูกๆมีความสุข สมหวังในความรัก แล้วก็ส่งคนมาให้รักแม่สักหลักร้อยคน <laughs> คุณแม่กำลังโสดค่ะ โสดสนิทเลยค่ะ กำลังหาแฟนอยู่ยังไม่ได้เลยค่ะ ส่งมาให้แม่สักคนดีค่ะ <laughs> ขอเป็นผู้ใหญ่แก่ๆหน่อยใจดี ก็มีตังค์นะ ได้ไหมได้ไหม ส่งมาให้แม่หน่อยค่ะ ขอเป็นผู้ใหญ่แก่ๆหน่อยค่ะ รวยๆแก่ๆค่ะ เป็นเจ้าสัวอาเซียเมืองไทยนะ แก่ๆไม่เป็นไรขอให้รวยๆแล้วรัก รักคุณแม่ดูแลคุณแม่นะคะ วันวาเลนไทน์แห่งความรักวันนี้ ส่งมาเร็วๆค่ะ รออยู่นะ รอเนื้อคู่อยู่ ไม่ต้องอายแล้วรอเนื้อคู่อยู่ส่งมาเร็วๆเลย ขอเป็นผู้ใหญ่ คุณแม่ขอเนื้อคู่เป็นผู้ใหญ่มีอายุหน่อยนึง รักแท้ดูแลกันได้ช่วยเหลือกันได้ นะคะ อายุมากแล้วไม่อ้อมค้อมค่ะ ขอเป็นผู้ใหญ่นะ ที่พร้อมจะดูแลแม่และก็เคียงข้าง และมีอนาคตไปกับแม่ค่ะ สำหรับความรัก คุณแม่ขอแค่นี้ค่ะ ดูแลแม่ไปตลอดชีวิตนะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันและสนับสนุนการเงินแม่นะคะ ขอบพระคุณนะคะ ส่งตุ๊กตาให้กับลูกๆ <laughs> บาย